ค่ะ
ในข่าวแรกประจำวันนี้ค่ะจะเป็นเรื่องราวของสวนลำไยนี่ในตอนนี้นะคะต้องบอกว่าชาวสวนลำไยเนี่ยก็ต่างประสบปัญหาหลากหลายด้านด้วยกันนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของราคาลำไยหรือว่าแรงงานนะคะแล้วก็พิษของโควิด
อืม ค่ะ
สิบเก้า ด้วยค่ะชาวสวนลำไยจังหวัดจันทบุรีนะคะตอนนี้นี่เครียดเลยเพราะว่ามีพิษของแรงงานที่เป็นสายเก็บแล้วก็โควิด สิบเก้า ด้วยนะคะทำให้ราคาเนี่ยตกต่ำลงไม่เป็นไปตามสัญญาค่ะแล้วก็มีบางส่วนเนี่ยแก่จัดเลยนะคะเริ่มที่จะเน่าเสียคาสวนชาวบ้านนะคะจึงจำเป็นที่จะต้องเร่งเก็บเองแม้ว่าจะขายได้ในราคาเพียงกิโลละ สิบห้า บาทค่ะ นางสมพรมองขุนทศเจ้าของสวนลำไยหมู่ห้าบ้านซับตาเมาตำบลหนองตาคงอำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีนะคะเปิดเผยว่าผลผลิตของลำไยปีนี้เนี่ยให้ผลผลิตนี้มีคุณภาพลูกใหญ่ช่อสวยทีเดียวเลยค่ะแล้วก็สวยกว่าทุกปีที่ผ่านมาด้วยนะคะแต่ว่ากลับขายได้ราคาที่ตกต่ำเพียงกิโลกรัมละ ยี่สิบหก บาทเท่านั้นซึ่งก่อนหน้านี้มีการทำสัญญานะคะว่าตกลงราคากับโรงคัดบรรจุลำไยเพื่อส่งออกในกิโลกรัมละ สามสิบ บาทค่ะแต่พอมาเจอพิษของโควิด สิบเก้า ทำให้ขาดแรงงานสายเก็บลำไยที่จะเข้ามาเก็บเกี่ยวผลผลิตก็ทำให้โรงคัดบรรจุลำไยต่อราคาเนี่ยเหลือกิโลกรัมละ ยี่สิบหก บาทค่ะแล้วก็เก็บลำไยในสวนของตนเพียงร้อยละหกสิบหรือประมาณ ยี่สิบ ตันเท่านั้นจากผลผลิตที่คาดนะคะว่าปีนี้เนี่ยจะได้ สามสิบ ตันโดยอ้างว่าจะรีบไปเก็บที่สวนอื่นต่อเพราะว่าลำไยที่สวนอื่นก็ใกล้จะเน่าเสียแล้วไม่มีแรงงานเก็บลำไยเช่นเดียวกันค่ะตนเองนะคะก็ได้แต่ทำใจยอมรับแล้วก็เข้าใจถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้นจะไปเก็บเพียงสวนตนแต่ส่วนเดียวเนี่ยก็ไม่ได้ก็ต้องช่วยกันเก็บไปให้รอดพ้นจากวิกฤตนี้นะคะตนเองก็ต้องใช้วิธีการจ้างคนงานมาเก็บเพิ่มค่ะแม้ว่าจะต้องเพิ่มต้นทุนในการเก็บเกี่ยวโดยมีค่าใช้จ่ายวันละประมาณ สองพัน ถึง สามพัน บาทก็จะใช้จ้างคนงานทั้งปีนต้นลำไยเก็บทุกอย่างที่เหลือแล้วก็จ้างคนมามัดลำไยค่ะซึ่งเรียกว่ากำปุก หลังจากนั้นนะคะก็จะนำไปขายในที่ที่รับซื้อในชุมชนกิโลกรัมละ สิบห้า บาทค่ะเก็บได้วันละประมาณ หกร้อยถึงเจ็ดร้อย กิโลกรัมต่อวันพร้อมกับกล่าวว่าถ้าเป็นเมื่อก่อนไม่ต้องมานั่งเก็บตามหลังแบบนี้ค่ะเพราะว่ามีแรงงานเพียงพอต่อการเก็บเกี่ยวนะคะเดี๋ยวไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของเจ้าของสวนลำไยท่านนี้กันค่ะ
เก็บไปหน่อยเดียวเขาเราให้เขาก็ให้เราเก็บเองขายก้นสวนบ้างอะไรเงี้ย แล้วก้นสวนน่ะซื้อถูกๆอ่ะ เราจะได้อะไรใช่ไหม ได้อย่างที่สวนเนี่ยเหมือนกันถ้าเราเราเหมาก้นสวนเราไม่ได้กี่บาท อย่างก็เหมาแค่หมื่นครึ่งหมื่นอะไรเงี้ย เราเก็บเองเราก็ยังได้มั่งไง เข้าใจสถานการณ์อยู่ตอนเนี้ยปีเนี้ยเข้าใจสถานการณ์มันเป็นเงี้ยเนาะเราต้องรับสภาพไม่ได้อ่ะ เออถ้าเรารับสภาพไม่ได้ก็คือจบอ่ะเออชาวสวนต้องต้องยอมทำใจอ่ะปีเนี้ย ว่า มันมีปัญหาคือโรค เอานะปีนี้ฝนเยอะ แรงงานเนี่ยปีนี้ปัญหาสามอย่างเนี่ย พอลำไยเราถึงเวลาเก็บเกี่ยวมา มันไม่เขาไม่หยุดให้เราเก็บอ่ะมันก็เน่าเนี่ย พอเขาครบอายุเขาแล้วเขาก็ไปไม่รอดแล้วผิวเขาจะไปไวมากไง วันนี้แรงงานก็ไม่มีฝนก็ตก เลย ผสมผสานไปเหมือนนั่นเลยเละเทะไปหมดเลย ทุกคนหวังเงินล้านหมดเลยเห็นเงินล้านทุกสวนแหละ พอเจอฝนเยอะแรงงานไม่มีคือจบหมดอะ
ค่ะโดยรายละเอียดนะคะของสวนนี้เนี่ยเป็นสวนที่ปลูกลำไยหนึ่งร้อยสามสิบต้นค่ะบนเนื้อที่แปดไร่มีอายุเกือบสามสิบปีแล้วนะคะซึ่งปีที่แล้วเนี่ยไม่ได้ทำลำไยพักต้นพักต้นไปนะคะเพราะว่าเจอกับวิกฤตแห้งแล้งนะคะน้ำไม่เพียงพอต่อความต้องการค่ะแต่ว่าในปีนี้เนี่ยฝนตกชุกตลอดน้ำก็มีเพียงพอต่อความต้องการนะคะแต่ว่าดันมาเจอวิกฤตโควิด สิบเก้า แรงงานลำไยสายเก็บก็ขาดไปฝนก็ตกในช่วงของฤดูเก็บเกี่ยวลำไยด้วยก็ทำให้ผลผลิตเนี่ยเน่าเสียเกิดเชื้อราดำผิวเสียค่ะไม่สามารถส่งออกได้ต้องขายในราคาลูกร่วงก็คือกิโลกรัมละสี่บาทค่ะซึ่งก็นี่เรียกได้ว่าเป็นปีที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดนะคะเพราะว่าโอกาสอย่างที่คุณสมพรบอกนะคะว่าจริงๆเนี่ยมองไว้ว่าจะได้จับเงินล้านแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเหลือเพียงแค่เงินแสนก็จะวอนภาครัฐและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาดูแลนะคะแก้ไขปัญหาแบบจริงจังเพื่อที่ว่าปีต่อๆไปค่ะจะได้ไม่เกิดสถานการณ์แบบนี้อีกแล้วก็ขอยืนยันนะคะว่าให้สวนลำไยเนี่ยจะทำผลผลิตให้ได้มาตรฐานคุณภาพเพื่อการส่งออกทุกๆปีค่ะเพื่อรักษาเสียงชื่อเสียงของลำไยคุณภาพจากประเทศไทยไว้ให้ได้ค่ะ